มองอาทิตย์กำลังจะลาขอบฟ้าจะเริ่มเปลี่ยนสี มองอาทิตย์กำลังจะลาขอบฟ้าจะเริ่มเปลี่ยนสี ความมืดมิดมาแทนที่วันนี้กำลังจะหมดไป นั่นคือสัญญาณเราต้องจากกัน อย่าลืมฉัน อย่าลืมสัมพันธ์ ใจยังคิดยังห่วงหา <laughs> เคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับเพลงอย่าลืมฉันของวงชาตรี โอ้โหตอนออกใหม่ๆนี่นะเข้ากับบรรยากาศในยุคนั้นเหลือเกินเป็นบรรยากาศที่ ว้าเหวว้าวุ่นนะครับเพลงในชุดนี้ผมชอบที่สุดเลยที่มีเพลงชุดอย่าลืมฉันเนี่ยนะครับมันฟังแล้วมันแบบ เป็นเพลงที่มีความหมายอ่ะคนเราเนี่ยนะครับเวลารักกันเนี่ยนะก็จะรักกันมากเลยนะครับแต่เวลาที่จะจากกันนะก็จะเกิดความเศร้าความโศกความทุกข์นะครับแล้วหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่เขาได้ไปเที่ยวได้อยู่ด้วยกัน แล้วเขาก็จะต้องจากกัน ก็เป็นกลางๆว่าอาจจะจากกลับบ้านหรือว่าจากกันตลอดชั่วชีวิตเลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือเพลงที่มองเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับสีแดงเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมผมก็มองพระอาทิตย์กำลังจะลาฟ้าฟ้ากำลังจะเปลี่ยนสี ความมืดมิดมาแทนที่วันนี้กำลังจะหมดไป นั่นคือสัญญาณเราต้องจากกัน แล้วก็ตบท้ายด้วยอย่าลืมฉัน อย่าลืมสัมพันธ์ โอ้ย เห็นพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยนะครับก็คิดถึง หลายๆคนนะครับที่เคยรักเห็นแน่เมื่อสมัยก่อนเราก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันตกน้ำแซซีไอ้ลือเจ๊กนัง <laughs> ที่สุรพลบอกลูพระจันทร์ตกน้ำเอาไอ้นั่นพระจันทร์นะแต่นี่ผมผมกำลังอยู่กับพระอาทิตย์ครับดวงกลมโตสีแดง แล้วก็เคยไปนั่งดูกันบน หลายๆที่กับผู้หญิงนะครับแล้วก็จะมีความสุขเมื่อพระอาทิตย์ลาลับไปเหมือนกับชีวิตของเราที่จะต้องจากกันไป <laughs> แม่มันช่างซึ้งเหลือเกินแต่งเพลงนี้ออกมาเนี่ยนะครับวงชาตรีนะท่านลองไปหาฟังนะครับถ้ายังเกิดไม่ทันนะเพลงอย่าลืมฉันโอ้โหแล้วคิดจินตนาการตามไปว่าใจมันโหยหาเหลือเกินนะเธอทำไมอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้เหมือนกับพระอาทิตย์ที่กำลังจะลาลับลงไปนะครับโอ้โห ได้อารมณ์เหลือเกินแล้วพระอาทิตย์เนี่ยก็จะขึ้นทุกวันแล้วก็ลาลับลงไปทุกวันตอนเย็นแล้วพรุ่งนี้ก็จะเกิดอีกแล้วก็ลาลับอีกนะมันเกิดความ เป็นเหตุปรากฏการณ์ธรรมชาติเช่นนี้ ทำให้เรามีความรู้สึกว่า แม่ มันทรมานใจเหลือเกินพอเช้าพระอาทิตย์ขึ้นแน่ก็ มีความสุขยามอุสานภาสว่างทั่วนภางสว่างแล้ว ตื่นที่ตราเสียเถิดน้องแก้วสว่างแล้วนะแก้วตาแม่แต่ดีแดมดีแดมแต้มสุนทราภรณ์ครูเอื้อได้บอกเอาไว้ว่าผู้หญิงที่นอนอยู่ข้างๆนั่นน่ะ ตื่นได้แล้วตื่นที่ทาได้แล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเห็นไหมฟ้าสว่างแล้วยามอุสานภาสว่างแหมโอ้ยยิ่งคิดก็ยิ่งซึ้งแต่วงชาตรีก็บอกอีกแบบหนึ่งว่ายามที่พระอาทิตย์จะลงเราจะต้องจากกันนะครับเอ้ยก็ขอให้ วันเวลาที่ดีๆนั้นได้ดำรงอยู่กับทุกท่านจนกว่าพระอาทิตย์จะตกลงแล้วก็ตัวใครตัวมันไปเที่ยวกันต่อ <laughs> ไปเที่ยวผับกับผู้หญิงอื่นต่อไปนะครับแหม ผมนี่ก็พูดเล่นพาชักพาเสียเลยนะครับกำลังซึ้งๆอยู่ทีเดียว นี่แหละครับธรรมชาติก็มีเสน่ห์บางทีผมเห็นพระจันทร์สวยมากเนี่ยเวลาผมไปถ่ายรายการบนที่สูงภาคเหนือมันก็จะเห็นพระจันทร์ดวงกลมโตเลยนะครับแล้วเราก็ถ่ายรายการเสร็จก็มากินข้าวกันนั่งคุยกันในกลุ่มทั้งหลายทีมงานเราก็ระลึกถึงนึกถึงพอเห็นพระจันทร์มันสวยนะผมอ่ะบางทีเขาให้แยกไปนอนเพราะผมกรนดังใช่ไหมนอนกับใครเขาไม่ได้ผมก็นอนรีสอร์ทคนเดียว ผมก็จะชะเง้อหน้าต่างออกมาแล้วก็ดูพระจันทร์ครับพระจันทร์ดวงโตกว่าข้างล่างอีกนะฮะเวลาอยู่บนเขาว่าเราอยู่บนเขาอะ ผมเสียดายผมนึกในใจนะว่าแสงสว่างที่สวยๆอย่างนี้เนี่ยนะมันจะหมดลงไปอีกไหมมันจะหมดเมื่อไหร่แสงของพระจันทร์จะหมดไหมถ้าเราดูนานๆถ้าเราดูมากเกินไปผมเสียดายอ่ะผมไม่รู้ว่าวันไหนที่แสงพระจันทร์จะหมด แล้วพอเวลาผมมาเจอพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพนะที่ภูเก็ตผมก็มีความรู้สึกว่าพระอาทิตย์เนี่ยก็จะหมดแสงสีแดงลงวันไหน วันไหนจะไม่ตกวันไหนมันหมดมันแห้งอะไรอย่างเงี้ยใจเราคิดไปเรื่อยๆเลยนะครับในขณะเดียวกันความประทับใจในความหลังและความรักที่เรามีก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ตอนเที่ยงแล้วก็ดับลงไปในตอนเย็นนะครับก็ทำให้เราได้เห็นถึงว่าชีวิตมันก็อย่างนี้แหละไม่แน่ไม่นอนใช่ไหมเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาเพื่อนยังส่งเกี่ยวกับวันครูกันมาเต็มหมดนะโอ้ยครูคนนั้นครูคนนี้ไปขุดออกมาแล้วก็มาพรรณนาถึงพระคุณของครูนะครับ แล้วก็พอเย็นพระอาทิตย์ตกเดี๋ยวก็คงยังเงียบ ครูก็คงจะ จบพ้นวันไปแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ขอให้ความรักของคุณครูที่มีอยู่วันครูในวันนี้นะครับจงเป็นสิ่งที่เตือนจิตเตือนใจพวกเราทั้งหลายจะลืมอะไรก็ได้บ้านเมืองจะวุ่นวายยังไงก็ได้แต่เราต้องไม่ลืมวันครูครับไม่ลืมครูนะครับอ่าผมนึกภาพนะสมัยผมเด็กๆเนี่ยผมอยู่โรงเรียนสมประสงค์วิทยาที่สิงห์บุรีนะครับตอนนี้เจ๊งไปแล้วครับโรงเรียนเป็นโรงเรียนลาดโรงเรียนเอกชนนะครับเขาบอกเป็นโรงเรียนที่ดีครูสมประสงค์นี่ก็ดีมากเลยนะฮะเป็นลูกศิษย์ป้าผมแล้วก็มาเป็นเจ้าของโรงเรียนนะครับอ่าที่โรงเรียนเนี่ยนะครับก็เรียกว่า สมัยนั้นมีครูใหญ่ชื่อครูพิภพ นามคุณอะไรนึกไม่ออกแล้วเพราะผมตอนนั้นก็เพิ่งจะแค่ป หนึ่ง แต่ผมจำทุกอย่างได้เหตุการณ์ทั้งหมด ผมนั่งสำล้อคือตาจุดตาจุดที่จะเป็นสำล้อประจำของผมเลยนะครับแล้วก็ผมนั่งสำล้อถึงเวลาเช้ามารับแล้วเย็นก็มาส่งที่บ้านผมก็นั่งสำล้อตาจุดมาแล้วก็หันมองป้าป้าก็แยกไปสอนที่โรงเรียน อ่าสอนที่โรงเรียนวัดพรหมสาครนะครับ ผมก็มานั่งมาแล้วก็เห็นครูพิภพเนี่ยยืนรับนักเรียนเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนสมประสงค์วิทยานะฮะผมผอมใช่นะแล้วก็ขี่จักรยานมาโรงเรียน ดูลักษณะย้อนไปคิดเนี่ยครูพิภพคงไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรมากมายเหมือนกับนักการเมืองคงจะสมัยนั้นมันห้าสิบกว่าปีแล้วอะครูพิภพก็คงจะ มีเงินเดือนไม่มากนักหรอกนะ แต่พอถึงเวลาที่ลูกศิษย์คนไหนขาดเรียนลูกศิษย์คนไหนไม่อยู่ ครูพิภพก็จะ ไปขี่จักรยานเต้งเต้งเต้งไปถึงบ้านครูใหญ่ขี่จักรยานตามถึงบ้านเลย <laughs> เพราะฉะนั้นป้าเขาบอกว่าอย่าเกเรนะเดี๋ยวครูพิภพมาตามถึงบ้านกลัวครับท่านผู้ชมครับเรากลัวครูพิภพครูใหญ่รูปร่างผอมแห้งแต่สูงสง่า <laughs> แน่ เขาก็ครูพิภพเนี่ย ก็ ขี่จักรยานไป ลูกศิษย์ต้องมาโรงเรียนนะครับกลัว เรากลัวครูพิภพ มากกว่ากลัวคนร่ำรวยเศรษฐีมหาศาล เรากลัวครูพิภพ มากกว่ากลัว ประจวบจำปาทอง เราเปรียบเทียบอย่างนั้นนะครับเพราะว่าครูพิภพเนี่ยเป็นครูที่ถึงไม่ร่ำรวยเหมือนอาประจวบแต่ครูพิภพก็เป็นครูไงครับเป็นครูที่เราจะต้องกลัวเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเรากลัวครูกันมากเลยครับท่านผู้ชมเด็กๆรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้นะแต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรเขาได้หรอกนะครับเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนยุคมันเปลี่ยนสมัยก่อนที่ครูพูดอะไรนี่ต้องกลัวอาจจะยิ่งกว่าพ่อแม่ด้วยซ้ำเพราะว่าพอเราไปอยู่กับครูเนี่ยเข้าสู่ความเป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมครับมันก็เป็นไปได้ที่เราจะต้องมีความรู้สึก ว่ากลัว นะว่ามีความรู้สึกไม่สบายใจที่ เข้าไปที่โรงเรียน แต่พอกลับถึงบ้านพ่อแม่ตามใจ <laughs> พ่อแม่ไม่กล้าแล้วเราก็ สวาดแวดจะทำอะไรก็ได้กับพ่อแม่ยอมทุกอย่างแต่ครูเขาไม่ยอมถือไม้เรียวถืออะไรทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วมันมันของจริงนี่หว่าไม่ใช่ของพูดกันได้ ไม่ใช่ของที่ต่อรองได้เหมือนพ่อแม่ <laughs> เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็จะฝากครูครับสมัยก่อนว่าตีไปเลยเฆี่ยนไปเลยนะต่อหน้าเราพูดต่อหน้าเราเอาอย่างนี้ครูก็ได้ใจสินะเราก็กลัวครูอยู่แล้วอะ ใช่ไหมก็ตีไปเลยเฆี่ยนไปเลย อ่าฝากไว้ด้วยนะคะโอ้โห พอคำว่าครูเนี่ย น่ากลัวจริงๆเราต้องเชื่อทุกอย่างเขาพูดอะไรเขาสอนอะไรระเบียบวินัยต่างๆเราขัดขวางไม่ได้เลยแต่ถึงบ้านแล้วเราจะยังไงก็ได้เนี่ยครับ แต่เดี๋ยวนี้ ครู ตีนักเรียนไม่ได้แล้วข่มขู่ให้น่ากลัวไม่ได้แล้วสอนอย่างเดียว <laughs> แล้ว สอน ผมว่าเป็นครูเด็กๆดีกว่าถ้าเป็นครูให้พวกครูผู้ใหญ่เนี่ยนะมันก็จะ น่ากลัวไปหน่อยเพราะว่าเด็กมันเด็กเด็กผู้ใหญ่เนี่ยเพราะมันเป็นเด็ก มันมันเป็นผู้ใหญ่ที่มันที่มันเป็นเรียกว่า ชีวิตของชาวเน็ตมันเข้ามาฝังใจของพวกมันแล้วเพื่อนฝูงในเน็ตเยอะเพราะฉะนั้นไม่เชื่อครูและหาความรู้เองก็ได้ ครูบางทีก็ยังรู้น้อยกว่าพวกเด็กที่มันเปิดในเน็ตเลยมันคุยกันว่าข้อสอบนี้เป็นอย่างนั้นข้อสอบนั้นเป็นอย่างนี้ทำไมไม่ตอบอย่างนั้นทำไมไม่ตอบอย่างนี้เออเด็กมันพัฒนาขึ้นครับมันก็เลยเริ่มมองครูว่าไม่เท่าไหร่นั่นแน่แล้วที่สำคัญก็คือ กฎหมายออกมาอีก บอกว่าห้ามครูตีห้ามอะไรมาออกมาห้ามเด็กมันก็เออลองตีสิเดี๋ยวไปฟ้องให้ฟ้องผู้ปกครองผู้ปกครองก็เป็นคน ยุคสมัยใหม่อีกนะไม่ใช่ยุคพวกผมอะที่จะปล่อยให้ครูดูแลลูก ก็ผู้ปกครองก็มาอาละวาดครูอีกเผลอๆครูติดคุกติดตารางอีก เออ แล้วแต่อย่างว่าครูก็มีหลายเรื่องครับที่เป็นปัญหา ครูที่ดีๆนะสอนดีๆทำให้เรากลัวเรานับถือเนี่ยมันดีแต่ถ้าเป็นครูที่ไปเจอแบบ ประเภท โรคจิต นะซึ่งสมัยก่อนสมัยผมไม่ค่อยมี เขาจะตีด้วยความรักความเมตตาเรียกนักเรียนมาถามครูปรีชาแพ่งพันธ์แห่งโรงเรียนสตรีสิงห์บุรีเอ้โรงเรียนวัดพรหมสาคร เรียก เรียก เพื่อนผมมาที่ทำเนี่ยรู้ไหมว่าผิด เพื่อนบอกรู้ครับ แล้วถ้าครูตีเธอเนี่ย เธอจะดีขึ้นไหม เพื่อนผมมันบอกไม่ดีครับไม่ดีขึ้นอ๋อไม่ดีงั้นไปไปนั่งที่ ครูไม่ตีแล้วตีไปเธอก็ไม่ดีขึ้น <laughs> ครูปรีชาก็มาเล่าให้ป้าผมฟังและป้าก็มาเล่าต่อหัวเราะกันใหญ่นะครับคืออย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้ มันครูสมัยก่อนเนี่ยเขาด้วยความเมตตาจริงๆเลยนะแต่สมัยนี้โอ้โห สารพัด นะว่าทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มันฟ้องและผู้ปกครองก็จะเอาเรื่องครูซะเรื่อยทีเดียวกลายเป็นหน้าที่ครูเดี๋ยวนี้ก็เศรษฐกิจตกก็ต้องมีการสอนพิเศษกันบ้างอะไรมั่งเออถ้าจะไม่เก่งละมั่งเดี๋ยวเย็นครูสอนให้ไปบอกผู้ปกครองนะว่าครูจะไปสอนให้ที่บ้านนั่นแหละพวกครูผู้หญิงแต่ถ้าเป็นครูผู้ชายก็อ่า อ่าไปบอก ผู้ปกครองนะว่าหนูผู้หญิงส่วนมากจะเป็นผู้หญิงเรียนไม่ค่อยดีเดี๋ยวครูจะสอนให้อ่านะตอนเย็นหรือไปเรียนบ้านครูก็ได้อ่ามันก็เป็นอย่างนั้นอีกอ่ะ คือผมอยากให้ครูเนี่ย เป็นครูจริงๆครับท่านผู้ชมครับกลับไป นะถ้าถึงยุคที่ผมได้เป็นนายก อของพักผ่อนนอนหลับนี่ รัฐมนตรีผมก็จะ ออกกฎใหม่ครับ ว่าเราจะต้อง ให้เกียรติครูกลัวครูและครูมีสิทธิ์ที่จะ ลงโทษนักเรียนได้ทุกอย่าง ถ้ามันไม่โหดร้ายแบบไปซะจนเห็นกระดูกโผล่มาขาวเวอร์อย่างนั้นอย่างนั้นจะเกินไปใช่ไหมครับตีให้เด็กมันหลาบจำมันกลัวเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะไม่กล้าตีอ่ะกลัวผิดกฎหมายกลัวผู้ปกครองอาละวาด <laughs> อย่างนี้ก็มีโอ้ย มันก็เลยเป็นเรื่องที่ ต้องระวังกันหน่อยว่าเออ ทำไงได้ ต้องไม่ทำผิด ถ้าทำครูต้องไม่ทำผิด <laughs> ไม่ใช่นักเรียนไม่ทำผิดนะเดี๋ยวนี้มันไปอย่างนั้นกันทีเดียวนะครับมันก็เปลี่ยนไปผมเนี่ยที่ไม่อยากเป็นครูแต่แรกเลยเนี่ยนะ เพราะผมบอกตามตรงว่าพูดกันตรงๆเลยนะ ว่าผมเนี่ยเรียนไม่เก่ง ตอนเด็กๆอ่ะเขาก็บอกว่าไม่เก่งก็ไปเรียนครูแล้วกัน อะไรที่ไม่เก่งที่แย่ๆ <laughs> สอบเข้าอะไรไม่ได้มาสอบเข้าครูเดี๋ยวก็ได้แล้วก็ได้สอนเนี่ยครูไม่ค่อยพอสมัยผมเด็กๆนะครับ ก็ เป็นอาชีพที่ถือว่าหัวไม่ไป <laughs> เรียนอะไรไม่ได้แล้วที่ว่าเรียนครู มหาวิทยาลัยอะไรก็ขึ้นไม่ได้สอบไม่ได้มาเดี๋ยวกลับบ้านเรียนครูอย่างเงี้ยมันเหมือนง่ายไงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครูเดี๋ยวนี้พัฒนาดีมากเลยนะครับผมเองก็สารภาพว่าไม่อยากเป็นครูเพราะผมเป็นคนใจอ่อน ผมไม่เหมือนแต่ครูก็คือครูใช่ไหมครับถึงคุณจะใจอ่อนยังไงเนี่ยคุณก็ต้องเป็นครูเพราะฉะนั้นผม เป็นครูไม่ได้เพราะผมใจอ่อนเวลาไอ้เจ้าหนูเนี่ยมันเรียนกับเรามาตอนเด็กๆแน่ เราก็สอนมันด้วยจิตใจรักความเมตตาผู้หญิงคนนี้เด็กคนนี้เด็กหญิง เวลามันก็โตขึ้นมาครูเนี่ยบางทีสอนหลายชั้นสอนชั้นป หนึ่งแล้วก็ไปถึงป ห้าเลยก็มีทุกชั้นมันก็ตามเรียนมาเรื่อยทีเดียว เก้าอี้โต๊ะด้านขวามือตัวที่สองอ่ะ เป็นของเง็กลังเขาหนูหนูเง็กลังเด็กหญิงเง็กลัง ถ้าผมสอนเนี่ยตอนปหนึ่งปสองปสามปสี่มันก็น่ารักครูขาอย่างโน้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับต่อไปเนี่ยมันก็โตขึ้นเรื่อยๆเราก็ผูกพันว่าสอนให้เด็กได้ดีเพราะเรามีจิตเมตตาเป็นครูจนกระทั่ง มันขึ้นมศสามมศสี่มศห้า หรือมห้ามหกอะไรสมัยเนี้ยมเจ็ดมแปดมีไหมนั่นแหละ ผมก็ยังสอนอยู่สอนเง็กลังคนนี้ มาตั้งแต่เด็กโตผูกพันเข้ามาอ้างเง็กลังนั่งเก้าอี้ตัวนี้เหรอไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเป็นครู มันผูกพันท่านผู้ชมเพราะวันหนึ่งเง็กลังเรียนจบไปนี่ผมก็คงจะใจหายเง็กลังออกจากโรงเรียนเราไปแล้วไม่มีแล้วเง็กลังไม่ได้นั่งโต๊ะนั้นอีกต่อไปแล้ว <laughs> ผมก็จะต้องคิดนะผมเป็นผู้ชายผมเป็นคนผมสอนเด็กคนนี้มาตั้งแต่เด็ก นะผมดูแลผมเมตตาไม่เคยคิดอะไรไม่ดีเลยจนกระทั่งเขาสาวโตขึ้นมาพอเขาไปครูตุลชัยก็ ใจหายครูตุลก็ เอ่อรู้สึกคิดถึงเง็กลังเออ ไปไหนล่ะไปขี่จักรยานตะไปดูบ้านเพราะสมัยก่อนเราตอนมันเด็กๆเราก็ขี่จักรยานไปเพราะวันนี้ขี่ไปดูเง็กลังก็แนะนำสวัสดีค่ะครู นี่แหละค่ะคุณสันติ แฟนเง็ก แฟนเง็ก เฮ้ย เหรอเออ สันติเหรอสวัสดีครับครูแม่เง็กลังเล่าให้ผมฟังว่าครูดูแลเธออย่างดีเลย ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ของเง็กลังนะครับไม่ได้คิดอะไรครูตุลก็ไม่คิดอะไรแต่หัวใจมันทำไมเง็กลังเราเจอกันมาตั้งแต่ปหนึ่งปสามปสี่จนจบเรียนจบ หลายเป็นเป็นจะเป็นเจ็ดแปดปีมั้ง เธอออกไปแล้วมันผูกพันนะท่านผู้ชม ผมก็ยังต้องเศร้า แล้วก็เสียใจเพราะว่าครูเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะนอกลู่นอกทางไม่มีสิทธิ์ที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีหรือให้ลูกศิษย์รู้ว่า เรารัก ทุกวันที่มาเราก็จะคอยมองแป๊บแป๊บว่า เง็กลังนั่งอยู่ตรงไหนเง็กลังมาหรือเปล่าวันนี้ทำไมไม่มาเรียนไม่สบายหรือยังไงนั่นแน่ใช่ไหมมันก็เนี่ยผมผมเป็นครูไม่ได้อ่ะคือผมผูกพันไง ถ้าหากผมสอนนักเรียนผู้หญิงน่ารักน่ารักแล้วมันอ้อนมันมาถามมาอะไรบ่อยๆแล้วผู้ชายอ่ะท่านผู้ชมมันก็ใจอ่อนใช่ไหมผู้ชายเนี่ย จะว่าดีแสนดีใจแข็งแสนใจแข็งยังไงก็ตาม แต่พอถึงเวลาหนึ่ง มันก็ เป็นหัวใจที่มีเลือดเนื้อมีความรู้สึกนึกคิดใครมาดีกับเรา มาผูกพันมาอาทรห่วงหาถึงวันครูก็เอาของขวัญมาให้ครูตุลเนี่ยคนอื่นไม่ได้ให้เง็กลังก็เอามาให้ทุกวันทุกปีถึงเวลาเดี๋ยวมาแล้ว มันผูกพันน่ะท่านผู้ชมครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออนะ มันชีวิต เราเป็นไม่ได้หรอกครูเพราะเราเป็นคนใจอ่อนเกินไปใช่ไหมเราผูกพันแล้วเด็กมันไม่คิดอะไรเราก็ไม่ควรจะคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมครับคุณป่องเป็นป่องเพนป่องเป็นป่องเพนกำลังรับชมอยู่คุณพงอ๋อพงเพพงพันพงพงพงพันมั้งดอเด็กเอ่อดอเอ่อดอดีคุณพงพาดนะนี่ไงกำลังชมอยู่ขอบพระคุณมากนะครับคุณพงพาดครับให้กำลังใจนะตุนนะเวลานี้ขับรถอยู่คนเดียวแต่ขับช้าครับขับชิดซ้ายช้าๆเลยล่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวว่าจะพาคุณหัวสั่นหัวคลอนเป้ง ฟันกระเด็นไปติดอยู่บนกระจกอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีขับช้าๆรับรองว่าปลอดภัยวันนี้ดีอย่างหนึ่งพยายามมาตอนเย็นนะครับเพราะว่าแสงอาทิตย์จะได้ไม่ส่องตาแต่ก็จะไม่คุยกับท่านนานหรอกไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับด้วยความคิดถึงว่าวันนี้วันครูอย่าลืมไปไหว้ครูซะแล้วก็ซื้อของที่เรา บำรุงสุขภาพไปฝากครูนะไปฝากครูก็เอาพวกนี้สิเลือดจระเข้แคปซูลตราวินนะครับของรองศาสตราจารย์ดรวินชัยชมศรีกับรองศาสตราจารย์ดรจินดาวันศิรันทวิเนติเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้วิจัยประโยชน์ของเลือดจระเข้ในประเทศไทยอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่พูดว่าเลือดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลือดจระเข้นั่นแหละสองอาจารย์นี่แหละครับเป็นผู้ริเริ่มจนสำเร็จนะครับและตอนนี้บริษัทที่เขารับงานวิจัยของอาจารย์ไปทำธุรกิจเขาก็ตั้งชื่อผลิตภัณฑ์เลือดจระเข้ที่ใส่แคปซูลอย่างปลอดภัยอย่างสะอาดนะฮะใส่แคปซูลให้ให้ดีเลยตั้งชื่อว่าเลือดจระเข้แคปซูลตราวินครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านมีโอกาสซื้อได้ก็ซื้อไปฝากกันนะครับถึงจะเลยวันครูไปแล้วก็ฝากครูได้ครูซึ้งทั้งนั้นแหละถ้าซื้อของดีๆไปฝากนะครับอ่า แล้วก็ บางทีไปฝากอย่างเดียวมันก็จะน้อยไป ครูบอกแหมให้ครูกินสมุนไพรจากสัตว์อย่างเดียวเหรอจ๊ะเธออ่างั้นหนูก็จะขอฝาก สมุนไพรจากพืชก็คือถั่งเช่าเอาไหมคะครู เฮ้ยตาโตเลยเพราะถั่งเช่าเนี่ยมันมีคนไปโฆษณาทีวีเยอะใช่ไหมครับโฆษณากันเยอะแล้วบอกสรรพคุณกันใหญ่หายดีอย่างนั้นไงสบายเลยเราไม่ต้องถั่งเช่า Global Cordy ครับของกัปตันเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญกัปตันเรือที่ เปลี่ยนใจมาลาออกมาผลิตถั่งเช่านะครับ ว่าเป็นถั่งเช่าเพราะรู้ว่าดีจริงๆค้นคว้าแล้วว่าถั่งเช่านั้นคือ ยาอายุวัฒนะเป็นสมุนไพรไม่ใช่ยาอายุวัฒนะเรียกว่าอะไรนะใช้คำให้มันเหมาะสมหน่อยว่าของกินอายุวัฒนะนะครับเป็นอาหารนะเป็นอาหารเพราะฉะนั้นก็ ขอให้ทุกท่านเนี่ยซื้อ ถั่งเช่า Global Cordy Global Cordy นะครับไปฝาก อาจารย์ฝากครูของท่านให้ท่านทานทุกวันวันละสองเม็ดนะแล้วก็จะมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วเวลาตอนนี้วันช่วงเนี้ย ไส้กรอก เอ เอฟ เอ็ม เขาก็กำลังไปโปรโมท อิสโตครับมันจะเป็นไก่ปรุงเนื้อไก่ปรุงรส เป็นรูปทำเป็นรูปน่องไก่นะครับแล้วก็ท่านทอดออกมานะทานอาหารนะโอ้โหอิสโตเนี่ยเป็นอาหารที่อร่อยแล้วก็หอมอร่อยมากผมชอบมากที่สุดเลยเวลาผมทานข้าวเนี่ยไม่รู้จะกินอะไรเปิดตู้เย็นหยิบถุงอิสโตออกมาของ เอ เอฟ เอ็ม นะครับผลิตภัณฑ์ของ เอ เอฟ เอ็ม ก็เอาออกมาแล้วก็เอามากิน อทอดกินกับข้าวพอแล้วแค่นี้ก็ไม่มันไม่มันไม่หนักท้องไงมันย่อยง่ายใช่ไหมครับแล้วมันก็เป็นอาหารที่อร่อยปรุงมาอย่างได้รสได้ชาติเลยลองไปหาอิโซะทานนะครับตามแมคโครหรือว่า ตลาดสดทุกสาขาตอนนี้เขาไปอยู่ที่ร้าน My Food ที่จังหวัดยะลาครับเขากำลังไปทอดชิมกันอยู่แล้วเดี๋ยวก็จะลงมาจะลงมากรุงเทพแล้วก็จะต่อเลยขึ้นมา ที่ทางไปถึงเหนือเลยภาคเหนือผ่านจังหวัด พิษณุโลกในวันที่ สอง สาม สี่เอ้าขอโทษนะครับยี่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี้ก็จะทอดแล้วก็ให้ทุกท่านได้ชิมรสชาติใหม่โดยเฉพาะอิสโตะที่ร้านที่ จังหวัดพิษณุโลกครับนั่นอย่างนั้นนะครับก็ขอให้ไปหาซื้อมาถ้าถ้าสมมติหาอิสโตะไม่ได้ก็ไส้กรอกอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละเขามีหลายกลิ่นหลายรสชาติแต่ขออย่างเดียวให้เป็นยี่ห้อตรา เอ เอฟ เอ็ม ก็แล้วกันนะ อร่อยตลอด เอ เอฟ เอ็ม พี พ็อก Star Up ของกลุ่มนี้เขา ฝีมือครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังขับรถมา แสงสีก็ สดใสนะครับ อากาศก็ดีดีเดี๋ยวพอคุยกับท่านผู้ชมจบผมก็จะเอากระจกลงนะฮะแล้วก็ขับรถไปแบบปิดแอร์อากาศจะโอเพนมากเพราะผมจะขับรถผ่านทุ่งนาผ่านทุกที่ทุกหนทางนะครับที่ผมคิดว่า มัน บรรยากาศมันธรรมชาติจริงๆท่านผู้ชมต่างจังหวัดอะถ้ามีโอกาสนะถ้าสมมติยิ่งเป็นข้าราชการมีบำนาญบำนาญไม่ต้องห่วงเรื่องการทำมาหากินน่ะพอแก่แล้วไปหาทำเลดีๆเชิงของเชิงเขานะแล้วก็ เนี่ย ไป พักผ่อนอยู่มาเช้าก็ออกวิ่งตามถนนชนบทแน่สายชนบท แล้วก็เย็นก็ออกวิ่ง เช้าก็ดูอุษาที่มันส, สว่าง <laughs> อุษาสว่างฟ้าสว่าง แล้วตอนเย็นก็วิ่งดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว วันนี้กำลังจะจากไปนะครับแต่ความรักของท่านผู้ชมกับน้าตุลก็คงจะไม่จากไปเพราะว่าเราจะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับท่านมากมายนะครับตอนนี้ผมก็กำลังจะไปถ่ายรายการขององค์กรสื่อสาธารณะ เกี่ยวกับสื่อด้าน ด้าน ด้านอาหารด้านการเกษตรนะครับท่านผู้ชม ชื่อของเขาไพเราะมากแต่ผม ขอเวลาให้ผมไปไปศึกษาชื่อหน่อย เป็นกองทุนที่ ทำประโยชน์มากผมไปถ่ายเรื่องการเกษตรแล้วผมจะไลฟ์สดอะไรบ้างมาให้ทุกท่านได้ทราบได้ชมเปลี่ยนบรรยากาศซะมั่งนะครับแล้วก็ผมก็จะ ออกรายการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับชื่อชุมทางฮอตโชว์เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรไทยและก็แพทย์แผนไทยนะครับของคุณนกบริพันธ์ชัยภูมิ ที่ช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็ในช่องของเราไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของอารมณ์ดีทีวีออนไลน์หรือว่า Facebook ของตุลชัยธรรมดุษฎีหรือว่า TikTok ชื่อว่าน้าตุลฟรีสไตล์ใน TikTok ครับเราก็เข้าไปดูเรื่องสนุกสนุกกันทั้งนั้นถือว่าอย่างไงเราได้มีโอกาสเกิดมาอยู่ร่วมยุคร่วมชาติกันแล้วเราก็ ให้กำลังใจกันนะครับผมมีอะไรมีประสบการณ์อะไรผมก็จะมาเล่ามาคุยเรื่องที่น่าคุยเยอะแยะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัวร์จีน นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อชีวิตในการระมัดระวังตัวเองและการเตรียมตัว ในวันวาเลนไทน์นะครับก็จากประสบการณ์ของผมซึ่งเล่าพร้อมจะเล่าอะไรเยอะแยะมากมายเร็วๆนี้เราก็จะมีสะพายกล้องท่องไต้หวันที่ผมได้ไปถ่ายไว้ก่อนที่ โควิดจะเกิดเราจะเอาสะพายกล้องท่องไต้หวันตอน เผยไต้หวัน เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันเร็วๆนี้ทางช่องอารมณ์ดีทีวีออนไลน์ก็ฝากซื้อผลิตภัณฑ์ที่ผม ไปดูมาแล้วผมศรัทธาว่าดีเหมาะสมที่จะให้เป็นของขวัญของฝากก็คือเลือดจระเข้แคปซูลตราวิน นะครับถังเช่า Global c o d y และก็ผลิตภัณฑ์ไส้กรอกกลุ่ม เอ เอฟ เอ็ม พี พอก และก็ Star Up ท่านผู้ชมครับ มันเริ่มจะมืดแล้ว นะครับรถก็เริ่มที่จะเปิดไฟกันมากมายเพราะฉะนั้นก็ ขอลาแฟนๆไปก่อนนะครับขอให้ท่านมีความสุขกับธรรมชาติ และปีนี้เป็นปีดีนะครับเป็นปีกระต่ายเป็นปีที่น่ารักของท่านขอให้มีความสุขตลอดไปและพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ คุยกันด้วยเรื่องที่น่าสนใจและสนุกสนุกครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับจากผมน้าตุลหรือว่าตุลชัยธรรมดุษฎี